สนับสนุนโดย Hilux Vigo CHAMP สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอทเด็ดEURO กับผม CHAMP พีรพลนะครับก็พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5 โมงเย็นวันนี้ทีมทีมนี้คือทีมสุดพิเศษหลายคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีพิษภัยแต่ทีมที่ไม่ได้มีความคาดหวังจากใครๆนี่แหละครับน่ากลัวที่สุดนี่คือไอร์แลนด์ The Boys in Green เขาบอกว่าทีมนี้เป็นทีมแมวนอกสายตาครับเพราะไม่มีใครเชื่อมั่นในทีมทีมนี้ เมื่อนักข่าวไปสัมภาษณ์ผู้จัดการทีมบอกว่าคุณมองสถานการณ์คุณว่าเป็นยังไงหลายคนบอกคุณเสร็จแน่ไม่มีทางเข้ารอบหรอก ผู้จัดการไอร์แลนด์บอกว่าผมจะอธิบายให้ฟัง ตอนนี้ เราเหมือนกับแมวอยู่ในถุงแต่อย่าลืมปากถุงนั้นไม่ได้ถูกมัด และเราไม่ใช่แมวเชื่องเชื่อง ไอร์แลนด์เปรียบเสมือนแมวป่าเมื่อเราจนตรอกเมื่อไหร่เราสู้แน่ไปดีกว่าครับ แม้ว่าไอร์แลนด์จะลงทำศึก EURO ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่พวกเขา The Boys in Green มีผู้จัดการทีมที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งจิโอวานนี่ ตราปโตนีชาวอิตาเลียโนวัย 73 เคยคุมยูเวนตุสกวาดแชมป์มาแล้ว 14 รายการนำอินเตอร์มิลานฟาดอีก 3 แชมป์และตอกย้ำความเก่งพาบาเยิร์นมิวนิกจัดไปอีก 3 แชมป์ตราปโตนีมีพี่สาวเป็นแม่ชีและมักได้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาเพิ่มกำลังใจเสมอแต่จากการที่เขาอยู่ในวงการฟุตบอลมาแล้ว 59 ปีเขารู้ดีครับว่าสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือความพยายามและอีกไม่กี่วันเราจะได้รู้ว่าเขาจะปั้นทีมอันดับที่ 18 ของโลกไปได้ไกลแค่ไหน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ 3 ซุปตาของไอร์แลนด์ครับคนแรกนั่นถือว่าเป็นจอมเก๋าและตำนานของทีมชาติเลยทีเดียวโรบี้คีนกับท่าดีใจที่เป็นสัญลักษณ์ท่ารัวปืนกลหากรัวเป็นประตูตึกๆๆๆไอร์แลนด์มีลุ้นอย่างแน่นอนนะฮะในการยิงเขาได้ก็ต้องป้องกันไม่ให้ทีมเสียประตูเรามีโกจอมเก๋าเช กิบเบน แล้วสายเลือดใหม่ของทีมนี้คือใครมิดฟิลด์ตัวจี๊ดที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นตึกตึกตึกกับความเร้าใจนั้นไอเดนแมกเกดี้ครับ กัปตันทีมชาติคือโรบบี้คีนแห่ง LA Galaxy จากสถิติซัด 53 ประตูทำให้คีนคือดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติไอร์แลนด์นักบอลจอมพเนจรเคยเล่นทั้งในอังกฤษค้าแข้งในสกอตแลนด์โชว์ลีลาในอิตาลีและวันนี้เป็นซุปตาอยู่อเมริกาแต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนคีนยิงตลอดและมีท่าดีใจเอกลักษณ์สไตล์กลิ้งสาดกระสุนด้วย 15 ปีในการเล่นบอลอาชีพคีนซัดไปเน้นๆ 273 goals ภรรยาของคีนนั้นก็สวยเป๊ะคลอดีนพาลเมอร์เป็นนางงามไอริชคู่นี้แต่งงานกันในปี 2008 และถูกยกย่องให้เป็นวิกตอเรีย and เดวิดเบคแฮมแห่งไอร์แลนด์ข่าววงในบอกอีกว่าคีนเนี่ยร้องเพลงใช้ได้เลยนะครับอ่ะลองฟังดูสักนิดฮะ ไม่หวือหวาแต่ชัวร์คือเชย์ กิฟเวนโกลที่ทีมสามารถไว้ใจได้เสมอ แม้จะอายุ 36 แต่สโมสรแอสตันวิลล่ามั่นใจในฝีมือกิฟเวนถึงขนาดเซ็นสัญญากับเขาเป็นเวลาถึง 5 ปี และเชื่อว่าเขาจะเล่นบอลอาชีพได้ถึงอายุ 40 เลยทีเดียว และสุดท้ายไอเดน แมกเกดีคือปีกตัวจี๊ดวัย 26 ที่มีค่าตัวเกือบ 500 ล้านบาท ปัจจุบันถูกยกย่องให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งในลีกรัสเซียน หาก 3 ซุปตาและอีก 8 คนในสนามสามารถเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาในชีวิต หากแมวตัวนั้นที่ผู้จัดการบอกมีความดุร้ายมากกว่าที่ทั้งโลกคิดเอาไว้ นี่อาจจะเป็นสวรรค์สำหรับทีม ก็เป็นไปได้ และทั้งหมดนี้คือ ไอร์แลนด์ พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นพบกันนะครับในรายการชอทเด็ดEURO กับผม CHAMP พีรพล สวัสดีครับ